4 โมงเย็นจ้า เช็คอิน คือตอนนี้คือบ่ายโมง พอดีแวะมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ และที่แบบว่าคือดีคือมันเหมือนเป็นห้องน้ำสำหรับส่วนฟิตเนสเนาะ มีน้ำยาบ้วนปาก มีคล้ายๆไม้จิ้มฟัน ไม้แคะฟัน cotton bud หวี มีผ้าอนามัยด้วยค่ะ เก๋เลย ห้องน้ำดีเชียว ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Tango ตรงนี้เรียกโซนอะไร
อืม ฟูซิงน็อต
เออ นั่นแหละ
ซินยี่
สักอย่าง
ประมาณนี้แหละเออถ้าจำไม่ผิด
แล้ว ตอนแรกเขาให้เราเช็คอิน4 โมงเย็น ซึ่งเรามาถึงประมาณบ่ายโมง ความมารุมมาตุ้มรื้อกระเป๋านู่นนี่นั่นจะเอาเสื้อใด ๆ เขาคงสงสารอะ <laughs> เขาก็เลยโอเค ห้อง you already แล้ว you go ขึ้นไปเลยนะ
อืม
<laughs> น่ารักมาก เปิดห้องมาแล้วว้าวมากค่ะ เดี๋ยวหมอพา room tour ห้องกันนะคะ นี่เปิดห้องเข้ามาแล้วนะคะ คือว้าวมากเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน เปิดห้องมาปุ๊บมันจะเป็นสวิตช์เขาเรียกสวิตช์อะไรแบบเนี้ย
แบบสัมผัส
yes แล้วก็เข้ามาด้านในของเรานะคะ เป็นห้องน้ำที่มีอ่างใหญ่มาก เฮียชอบ
ใช่เลยโอ้โหเดี๋ยวเดินปุ๊บเนี่ยนะดู
ดูดีบึ้มเลย ใหญ่มาก แล้วก็มันก็จะมีสวิตช์ตรงนู้นด้วยนะ เหมือนประมาณว่า
อุ้ย โถชักโครกไว้
ดีนะ
auto เปิดเอง
ดีนะ เอาปิดเองด้วย
ไม่อย่าลืม
ดีนะ ที่รู้ว่ามันทำงานอัตโนมัติ
เออ
จะอยู่คนเดียวนี่
หลอนกันไปเลยทีเดียว
อันนี้อะไรนะลืมแล้วดูดิ
ครับ อ่างอาบน้ำ
ใช่อ่างอาบน้ำเขาจะมีเป็นสวิตช์ม่านปิดขึ้นปิดลงเป็นระบบสัมผัสหมดเลยอันนี้เก๋มาก
เป็นจากุซซี่ด้วยครับไฟฟ้า อืม
ฝั่งข้างหลังหมดจะเป็นอ่างล้างมือ
อืม
อย่ายุ่ง <laughs> ยังไม่หยุดปิด นี่ชอบสบู่อ่ะก้อนเป้งมากเลย เขาขายด้วยนะคะตะกี้หมอถ่ายไว้ข้างล่าง
อ่าใช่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 
เหมือนแบบถ้าใครชอบสบู่แชมพู
เออ
ผ้าขนหนูหมอน
เออราคาไม่แพงนะราคาไม่แพง
ร องเท้าคือมีขายหมดเลย ก็โอเค ตรงนี้ก็มีครบให้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของใช้นะคะ เทใหญ่มากแปรงสีฟันที่โกนหนวดหวี แล้วก็ชอบอันนี้มากเลยค่ะ
อืม
น้ำยาบ้วนปาก
เออเจ๋งมาก
ยังไม่จบ มีอันนี้ที่หมอใช้ประจำมากมันเป็นเหมือนไหมขัดฟันนะคะ
อะไรฮะ
ที่เป็นด้ามพร้อมแปะพร้อมไม้จิ้มฟัน
อ๋อ อ๋ออ๋อฟรอสอืมฟรอสแบบสำเร็จรูปอืมดี
เอ อ คือเลิศอ่ะ ใช่ใช่ที่นี่คือดีมากเนาะ
ดีดีดี อ่า
แล้วก็อะไรอะแต่หมอยังไม่เห็นไดร์เดี๋ยวไปดูในตู้เสื้อผ้าก่อนเนาะ
อ่าฮะครับ
แล้วก็ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัวและผ้าเช็ดเท้าก็คือมีครบอ๋อไดร์อยู่ข้างล่าง
ครบเลย อ๋อโอเค
อึ๊บ นี่ไงโอเค
อ่ะ อ่า
ข้างขวาเฮียก็จะเป็น box shower box นะคะ
อ่าฮะเป็น rain shower ด้วยนะเวอร์
โอ้ยเลิศที่นี่
เวอร์เวอร์เวอร์
แล้วพอเราเปิดประตูห้องมาใช่ไหม ข้างตะกี้เนาะมันจะเป็นห้องน้ำพอติดกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ โอเคมากเลยนะเนี่ย
อือฮึ
นี่ อุ๊ย มันมีกระเป๋าอะไรอะ อยากรู้อีก อะไรวะ
ไม่รู้อะ คืออะไรวะเตารีดป่ะ
เฮ้ย ทำไมเฮียเก่ง
อ่าจริงด้วยป้าบาดเดาจากทรงมัน
<laughs> เออว่ะ
ทรงกระเป๋ามันเป็นกระทรง่เป็นกระเป๋าเป็นเตารีดเออ
ใช เตารีดเออ แล้วก็มีโต๊ะรีดผ้าเนอะไม้แขวน แล้วก็เป็น
อ่า
mini safe ใช่ไหมคะ กับ ถุง laundry
อืม
แล้วก็เสื้อคลุมรองเท้า
อืม
slipper
อืมฮึ
เออ
อันนี้ที่วางกระเป๋าเออนี่เว้ย
ครบมาก ใช่ใช่ เลิศ
เลิศเลยเยี่ยม
ครบเลยจ้ะ เข้าไปดูห้องนอนกันค่ะ พอเลยมาจากตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีกระจกเต็มตัวแบบนี้เลยจ้า 1 บาน เลิศเลิศดีงาม
อืม
พอถอยมาเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์นะคะ สำหรับให้นั่งทำงานได้
อื
แล้วก็มีทีวี
ม ชอบอ่ะเออ
และที่เฮียชอบมากคือสารพัดปลั๊กอีกแล้วค่ะ
นี่ไงเชื่อมต่อทุกอย่างได้บนนี้เลยเฮ้ยเจ๋ง
ใช่อันนี้จิ้มได้ไหม จิ้มยังไงอะ
อะไรอ่ะไฟไงปิดเปิดไฟ
อ๋อ ปิดไฟ อ๋อ เฮียเปิดไปก่อนแล้ว
ใส่ทิ้งใช่แล้วนี่ไงเชื่อมได้หมดเลย
ใช่ เนาะเก้าอี้คือโอเคมาก feel แบบ
เฮ้ยมันเป็นเก้าอี้ทำงานนะฮะขอโทษเออเนี่ย
เก้าอี้ออฟฟิศ เนี่ย เห็นปะ feel แบบเก้าอี้ออฟฟิศ
อ่ะ
ชงลิ้นชักประมาณนี้ซองจดหมาย
เออเฮ้ย
feel มาตรฐาน5 ดาวนิดนึง
ใช่ โรงแรมนี้ Amazing มาก
อะไรอ่ะ เหมือนที่เล่น DVD อ้าวเออ
เครื่องเล่น DVD ฮะ
ใช่ด้วย
นี่เฮ้ยมี
อ้าว เพิ่งเห็น
นี่ด้วยนะฮะเครื่องเล่น DVD นี่มีซับวูเฟอร์ด้วยเป็นไงล่ะฮะ
อ้าวเออตะกี้ก็ว่าทำไมถังขยะเป็นสีฟ้า
เฮ้ยเพิ่งเห็น ขอโทษนี่ครับมีลำโพง อ๋อเป็นระบบ 2.1 นะฮะ เอ้ย ไม่ 2.1 ด้วย
สี่ทิศ
เอ้ย
สี่
เป็นไงล่ะ ระบบ home theater ชัด
เขาต้องมี DVD ให้อยู่ยืมแล้วล่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกเคาน์เตอร์มินิบาร์นะคะ ก็จะมีที่ชงกาแฟให้เราด้วยเป็นเครื่อง
ๆอืม
แล้วแคปซูลอยู่ไหนอ่ะ
แคปซูลอยู่ ไม่รู้ฮะ อันนั้นน่าจะเป็นนี่อยู่ในนี้เปล่าอย่างนี้
อัน
ไม่อันนี้ใส่น้ำแข็ง
นี้เป็นกระป๋องน้ำแข็ง
นี่ แคปซูลอยู่นี่ แคปซูลอยู่นี่เปิดให้ลิ้นชัก
อ๋อ
มีไหม อยู่ข้างใน นี่ไง
นี่ไง
เยลลี่ด้วยฮะ โอ้โห เฮ้ย เวอร์ว่ะ
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะขนม
snack
ชาโหอลัง
เวอ ร์เวอร์
แก้วไวน์
เวอ
เออแล้วก็
ร์ว่ะ
น้ำดื่ม4ขวด อันนี้เป็นชา
อ่าฮะ เป็นชาค่ะใช่
อันนี้เขาให้เราทุกกระป๋องปะ อันนี้อ่ะ The Tango
ชาค่ะ
มนเทียน ไฮมนเทียน ไม่ใช่ ที แล้วถ้าเราอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งเราจะได้กระป๋อง5กระป๋องกลับบ้านป่ะ
ไม่สิเขาให้เขาเปลี่ยนแต่ซองข้างในสิเขาจะให้ไหมล่ะ5กระป๋อง
ให้ทั้งกระป๋อง
อันนี้ก็คิดไปโน่นเลย
อันนี้ก็จะเป็นชุดชงชานะคะ
มีแก้วชาเออดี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 
เฮ้ยเก๋
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เก๋อะเลิศเลิศนี่ยังมันยังไม่จบ
เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เฮ้ยเก็บ
นี่ค่ะ
มา
มันเป็นไมโครเวฟ
ฟืดเป็นไงล่ะเฮ้ย
เป็นไมโครเวฟ นี่จ้าจะเป็นสวิตช์เปิดปะ
เคยเห็นไหมน่าจะใช่นั่น
Yes
เจ๋งปะละฮะ
มันเป็น feel เหมือนคอนโดเลยเนาะ
ถูกฮะเป็น
มันยังไม่จบนะ
ยังมีอีกข้างล่างปาบ
ต่อด้วยนี่ค่ะ นี่จะเป็นตู้เย็น
ตู้เย็นอย่าบอกนะว่าข้างใน
มันจะเปิดถูกข้างปะ
ไม่รู้ซ้าย
นะข้างนี้ นี่
นั่นไง
เหมือนเขาเขียนว่ามินิบาร์ฟรีหมดอะ
อ๋อเหรออ๋อไม่รู้ฮะไม่ได้อ่านเลย
ใช่ปะ เห็นจากในใบตะกี้
อ๋อเหรออ๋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 อ
ใช่ เรายังไม่ได้ให้ดูไฮไลท์ของเรา
ใช่
เตียงใหญ่เบิ่มมากจ้า
เตียงใหญ่โคตร นี่ฮะ request ให้เป็น double bed
โหนุ่มแน่นเด้ง
เออหมุนเฮ้ย
ดีมากอ่ะเลิศ
เฮ้ยประทับใจว่ะประทับใจว่ะ
ใช่ ต่อจากเตียงก็จะมีโซฟาน้อยๆ ให้เอกขนีบได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้วางของไปก่อน
ใช่ใช่ ยังไม่หมดค่ะ มันมีข้างนอกด้วย แล้วพาไปดู ไป
ไป เดินนำไปเลย เป็น
เดี๋ยว
เอ้ยมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ใช่อ๋อ เหมือนพอเปิดแล้วมันก็แยกเอง
พอเปิดปุ๊บมันก็เปิดเองใช่
โอเค อึ๊บ
เจ๋งว่ะ ไปแล้ว แล้ว
เป็นแม่บ้านมากอ่ะ
เป็นไงล่ะ
มีเครื่องซักผ้าด้วยอ่ะ
มีเครื่องซักผ้าเอ้ยน่าจะเป็นซักอบอยู่ในตัวเดียวกัน
เป็น LG
เออ
แล้วก็มีข้างบนก็คือมีน้ำยาซักผ้าให้ด้วยนะคะ
น้ำยาซักผ้าให้
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมตะกร้าค่ะ
เออ ผักที่มีนี่ก็ไม่ต้อง
มันเป็น feel แบบ service apartment โรงแรมแต่เป็นดีไซน์แบบเป็นโรงแรมมาแหละ
ใช่แล้ว เออ
ที่แบบมี full option
ครับ
เลิศ
เป็นไงล่ะ
นี่เราอยู่ชั้น9ชั้นนี้ตรงนี้มันไม่เป็นอะไร
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นอะไร มันเป็นตึกข้างๆ
เออเป็นตึกข้างๆก็เราก็ไม่ต้องเปิดมากแล้วกันเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตื่นเต้น
เออ มีทุกอย่าง ลูกนี้ไม่ต้องเอาขนเสื้อผ้ามาก็ดีมาซักเอา มุมนี้ใช่ไหมคะ หัวเตียง มีโต๊ะหัวเตียงคนละอันใช่ปะ ใช
ใช่
่
นี่ดีดี
ที่ชาร์จ ที่ชาร์จที่ชาร์จ
นี่ ที่ชาร์จแบบ wireless นะฮะ ตึงไหมไม่ตึงนั่นไงไอ้ยา
โอ้ยตึงตึง ใช้งานได้
เอ้ยเป็นที่ชาร์จแบบ wireless นะครับเลิศมาก
เลิศเลิศรีโมท แล้วก็เป็น touch screen ทั้งหมด
เออ เฮ้ยเจ๋ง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 
นี่ แล้วก็ตอนเช็คอินนะคะ น้องเขาก็ให้เป็น gift มา
ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
มันน่าจะรวมกันระหว่าง Happy New Year กับ Chinese New Year เพราะว่ามันเป็นซองแดงอ้าว
<laughs> ทองแดง
3 ซอง
ไอ้ยะ คืออะไรอ่ะเขาบอก
2
New Year Gift จ้าเขาบอก New Year Gift
3 ซองเปล่า
นะซองให้อ๋อ gift ให้ใช้เป็นซองไว้ให้ใช้ โดนหลอกอีกแล้ว อันน่ะเขาก็ตามธรรมเนียมให้ซองแดง
อะไรอย่างนั้น
ดีมาก น่ารัก
ประมาณนี้จ้า
ครับ
ห้องนี้จองมาเท่าไหร่นะคะ
4 คืนราคาประมาณ16,000นิดๆช่วงตรุษจีน
เพราะว่ามันเป็นตรุษจีน Chinese New Year เราจองประมาณมกราเนาะ
ใช่นิดเดียวเออ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ประมาณช่วงเดือนมกรา
หลังจากที่รู้ว่า อ้าว เฮ้ยตรุษจีน
ตรุษจีนแล้วก็แบบแปลกใจว่าเอ้ยทำไมโรงแรมที่เราเคยพักมันเต็มหมดเลยวะ
ใช่โซนที่อยู่ตรงซีเหมินติง
ปรากฏ ตรงซีเหมือนติง
คือตรงนั้น
ที่เราเคยพักคราวที่แล้วเต็ม
ใช่เต็มเต็มหมดเลย อันนี้ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้าใช่ไหมคะ
ว่า ครับ ใช่ไม่รวมอาหารเช้าแต่ไม่ต้องห่วงฮะหน้าโรงแรมนี่มี
ประมาณ เซเว่นและแฟมิลี่
เซเว่นแฟมิลี่มาร์ทอยู่สี่หัวมุมเลย
แล้วก็แยกไปตะกี้เป็นโซโก้โซโก้
ใช่ เดินไกลหน่อย
ประมาณล็อกบล็อกหนึ่งเนาะ
บล็อกหนึ่งเดินไกลนิดนึง
ประมาณนั้น
โอเค เดี๋ยวเราไป
บ้าง
survey แถวนี้กันดีกว่าวันนี้มีอะไร
หิวข้าวด้วย
หิวแล้ว
ยังไม่ได้นอนด้วยทั้งง่วงทั้งหิวเลย
เคร โอเคจ้า
เครค่ะ
ไปกันครับ